nutpintochannel สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโตในเกม Rake ครับผม part 3 แล้วนะครับ คลิปที่แล้วนะครับเราข้ามคืนที่ 1 ไปด้วยการเผชิญหน้ากับมันตัวต่อตัวทั้งคืน จนเลือดผมเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับตอนนี้วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วครับเราจะออกไป setting กันใหม่เพราะว่าผมคิดว่าจุดที่ผมวางกล้องมันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผมวางติดกันเยอะเกินไปแล้วก็ ยังกระจายไม่ทั่วป่าแต่ก็มีหลายคนนะครับ request เข้ามาบอกว่าอยากให้เล่น multiplayer ดูผมก็อยากเล่นแต่ว่าไม่มีใครมีเกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะเล่นคนเดียวไม่ใช่ปัญหาครับการล่าคนเดียวสำหรับผมแล้วถือเป็นเรื่องท้าทายแล้วก็ปวดตับมากๆเลยในเวลาเดียวกันเอาล่ะถือกล้องขึ้นมาครับเราจะไปติดตั้งกันใหม่จุดไหนไม่ work ถอดออกครับ อันนี้เอาออกก่อนเลย น้องหมูติดกล้อง ตายซะแล้วครับมีตัวอะไรฆ่าหมูเราไปฮะนี่มัน บุกมาถึงถิ่นเราเลยนะเนี่ยกล้องตัวนี้ผมจะติดไว้ที่เดิมนะครับเอาไว้กันที่ฐาน1ตัวส่วนจุดที่เราจะไปติดเพิ่มก็คือบริเวณหน้าทางเข้าหุบเหวนะครับแล้วก็ด้านบนสุดสักตัวหนึ่ง What นี่มันเวลาเช้านะ ไม่ควรจะมี sound effect แบบนี้ มีอะไรบ้างวะ จุดสังเกตของผมนะครับผมคิดว่ามันมักจะปรากฏตัวบนทางเดินนี้ตลอดเราก็จะติดกล้องทิ้งไว้1ตัวเหมือนเดิมแต่ว่าในป่าเนี้ยคือกล้องอ่ะเราใช้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ที่บ้านครับพอผมออกมาแล้วผมคิดว่าการติดมันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่หรอกเราแค่ต้องกระจายไปตามทั่วป่าเพื่อจะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเราก็รีบวิ่งไปหามันนะครับ เห็นมีคนคอมเมนต์มานะครับเถียงกันว่ามันเฮ้ย <laughs> เถียงมัน ตกใจ มีคราบเลือดเถียงกันว่ามันคือเวนดิโก้ หรือว่ามันคือ rake กันแน่นะครับ ผมว่าเกมนี้นะมันน่าจะเป็น rake นะครับตามชื่อเกมเลย ส่วนสัตว์ประหลาดตัวอื่นผมก็ยังไม่เจอครับถ้าเจอแล้วเดี๋ยวจะ ได้สะพรึงไปพร้อมๆกันนี่ครับหน้าบ้านเราจะติดกล้องไว้หนึ่งตัว เปิดกล้องขึ้นมา ติดลงไปครับ บ้านหลังนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะ เฮ้ยมีกับดักด้วย มีกับดักด้วย เฮ้ย งานนี้แหละมึง ได้กับดักมาครับถือว่าเป็นไอเทมที่จะมีประโยชน์กับผมแน่ๆเดี๋ยวผมจะเอากับดักไปวางที่ทางเดินที่มันชอบเดินบ่อยๆครับคราวนี้แหละจันแกไม่รอดฉันแน่ ต้องสำรวจนะครับมันมีบ้านหลายหลังอาจจะมีไอเทม ให้ โอ้ เป็นห่าอะไรชอบร้องตรงหน้ากูวะ บ้านหลังนี้มีหมูตายอยู่ครับผมไม่รู้ว่านี่คือบ้านมันหรือเปล่านะ แต่ถ้าเป็นบ้านมันจริงเราก็ควรจะติดกล้องไว้สักหนึ่งตัวครับ แล้วก็วางกับดักไว้ที่หน้าบ้านมันสักอันหนึ่งครับ เรามี5อันนะครับ แล้วก็ไปที่น้ำตกเดี๋ยวจะไปดูด้วยว่ามีถ้ำจริงหรือเปล่าหลังน้ำตกนะฮะ นี่คือจุดที่ติดกล้องครับ ถ้ากล้องเสียตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องคิดจะมาซ่อมนะครับ เอาทำไมติดกล้องไม่ได้ล่ะ The fuck ก็ติดไปแค่4ตัวเองนะ1 2 3 4ทำไมวะมันบอกติดไม่ได้แล้วครับ กูทำอะไรผิด ไม่ได้ว่ะเฮ้ย มีหัวหมูเสียบ ครั้งแรกที่มาไม่มีนะครับคืนนี้มันมาเสียบ อาจจะมีตัวอะไรแปลกปลอมอยู่ก็เป็นได้ มาลองดูกันสักครั้งแล้วกันนะฮะ ถือช็อตกันครับตอนเช้าไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้ง จิตใจต้องเข้มแข็งนะครับเกมนี้ strong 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 อันไหนคือน้ำตกวะ ผมเดินหาน้ำตกอยู่นะครับ โอ้ยมีบ้านอีกหลังนึงว่ะ เช็ดแค่ มีกระสุนไรเฟิลมีเลือดแล้วมีศพหมูแบบ เฮ้ยโอ้ยกลางวันก็มาเหรอเฮ้ยโอ้ย เฮ้ย นี่กลางวันนะเว้ย สนุกแล้วกู บนต้นไม้ปะวะ กลางวันมันก็มาครับผมต้องหาที่โล่งก่อนครับ มีเสียงเดินอยู่แถวๆนี้แน่ๆฮะ แต่แม่งอยู่ไหน ผม เจอ เรื่องเล่าเช้านี้แล้วครับ มองหาต้นตอของเสียง แต่ยังหาไม่เจอนะครับ ออกมาในมึงแน่จริงอะ สู้ในนี้ผมว่าผมเสียเปรียบว่ะ มองไม่เห็นตัวมันเลยอะ ผมออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่าครับ สู้ในนี้ลำบากครับมันต้นไม้เยอะเกินไป ไปก่อนนัด แม่งนั่นเป็นบ้านของมันแน่ๆเลยอะ ถ้านั้นเป็นบ้านของมันจริงนะครับจะวางกับดักครับ ตรงทางเดินนี่แหละเพราะมันออกมาจากตรงนี้แน่ เวนดิโก้ rake ตัวอะไรก็ช่าง กูกลัวกูกลัว ไม่รู้จะได้ผลไหมครับวางสักอันหนึ่งแล้วกันฮะ ไปแล้วกลับแล้วกลัวเอาล่ะเราจะไปวางกับดักที่ทางเดินสัก2อันนะครับแล้วก็ คืนนี้เจอกันฮะ เกลียดหมูอ่ะแม่งชอบวิ่งตัดหน้า เฮ้ยแล้วแบบทุกที่แม่งมีหัวหมูเสียบ หมายความว่าอะไรวะ มึงยึดพื้นที่นี้แล้วเหรอ เราจะวางกับดักไว้สักอันครับที่กล้อง เพราะมันชอบมาพังกล้องเราไงแล้วก็วางที่ทางเดินสักอันหนึ่งครับแถวๆนี้ จุดที่ชอบมีเรื่องบ่อยๆเอาล่ะผมจะกดสคริปต์เวลากลางวันแล้วนะครับไปเจอทีนึงตอนกลางคืนเลย เริ่ม การล่าช่วยดูหน้าด้วยนะครับไม่ได้อยากจะล่าเท่าไหร่นะฮะกลัว ดูกล้องครับ นี่คือกล้องตัวแรกครับหน้าค่ายของเรา น้องหมูเอ้ามีกล้องอยู่ที่หมูด้วยเหรอวะ กล้องที่ทางเดินครับกล้องตัวโปรดของเรา มีเสียงเดิน2อันเลยครับซ้ายขวาเลย กวางครับ กวางกับหมูครับ นี่คือหน้าบ้าน นี่ก็หน้าบ้านอีกหลังหนึ่งครับ มีเสียงเดิน2ทางนะครับซ้ายขวา มันแจ๊บแจ๊บหูมากเลยอะ กล้องตัวที่1ไม่มีอะไร น้องหมูเดินไปไหนเนี่ย เดินกลับมาแล้วครับ ทางเดิน วันนี้มันไม่มาทางเดินเหรอวะ หน้าบ้าน หน้าบ้านหลังที่2กวางครับ มีแค่กวางครับวันนี้ทุกอย่างเงียบมากจริงๆ เราต้องรอครับเราจะไม่ออกไปบุ่มบามครับจนกว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างขึ้นเฮ้ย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  เสียงอะไรวะ โอ้เชี่ยโอ้ย วันนี้ริวยอมรับเลยว่า ริวยังมองไม่เห็นเขาค่ะ เอ้ยนี่เจนยังมองไม่เห็นเขาค่ะเจนยังสัมผัสไม่ได้ว่ามี น้องหมูของเราอาจจะเจอก็ได้ ดูมันมองบนด้วยครับผมว่าผมต้องออกไปด้านนอกแล้วครับ แบบนี้ไม่มีอะไรคืบหน้าครับ not good อย่ากรีดสิคะ มีไฟฉายครับไม่ต้องกลัว เนี่ยมันมีหมูตัวหนึ่งที่ติดไฟฉายแล้วโดนกินไปฮะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งโดนแดกตรงหน้าบ้านเราเลยครับ <sighs> ปวดใจ ดังไฟสุมซวงจริงๆ ต้องออกไปดูอีกครั้ง ไม่ได้อยากออกเลยน้องเอ๋ยน้องเอ๋ยเขาเชิญให้ออก ไม่มีตัวอะไรเลยอ่ะ ผมจะวิ่งไปที่ บ้านนะครับเพื่อที่จะขึ้นไป อยู่บนบ้านให้ได้ก่อนนะครับไปซุ่มยิงบนนั้นดีกว่า เสียงเหี้ยอะไรวะ แม่ง บนต้นไม้ปะวะ โอ้กูอยากกลับบ้านเลยอ่ะ อยากกลับบ้านเลยอ่ะ มองกล้องเลยครับ รีบวิ่งดีกว่าฮะ แม่งเล่นกูแล้ว กับดักยังอยู่นะครับ เสียง ไปที่บ้านก่อนนัด น้องหมูฮะ แม่งอยู่ไหนวะวันนี้มันเงียบมากเลยอะ หมู มึงอะไรของมึงเนี่ย แม่งมีหัวหมูมาเสียบตรงบ้านกูด้วย What เฮ้ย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  วันนี้บ้านหลังนี้จะปลอดภัยไหมเนี่ย ฮะ วันนี้แม่งชอบมีเสียงไม้แปลกๆไม้ลั่นน่ะ แต่เราเจอมันในถ้ำแล้วนะครับหรือว่ามันต้องการให้เราไปที่ถ้ำวะ ไม่สามารถจะตอบคำถามนี้ได้ครับลองไปดูก็ได้นะฮะ ขอเติมเลือดก่อนแล้วกัน ผมเหลือเลือดแค่ครั้งเดียวครับ วัดใจไปครับ วิ่งไปตามทางนี้เราจะถึงน้ำตกนะครับ ถึงบ้านของมันที่ที่มันอาศัยอยู่ครับที่ที่มีศพหมูเยอะๆผมมาถึงแล้วครับ ถ้าใช่ต้องเจอหัวหมูนี่ไง มา อยากให้เข้าก็เข้าครับ แต่ผมไม่อยากเข้าครับ แม่งมืดมากอะ แม่งเอ้ย มึงจะมาลั่นอะไรตอนนี้เนี่ย เสียงเหมือนมีตัวอะไรปีนอยู่ครับ วิ่งเร็วนิดนึงดีไหม โอ้ยปวดตับ ฆ่ากูให้ตายไปเลยไป กูจะไม่ไหวกับมึงนะเกมเนี้ย ดูดิ มาแล้วครับบ้านหลังนั้นอยู่ในสุดครับผมจำได้ กูมาแล้วมา แถวนี้ปะวะ โอ้ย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  นี่ครับบ้าน มันอยู่ในบ้านหรือเปล่าครับ ลุย ครั้งที่แล้วมันปีนลงมาจากหลังคานะครับ แต่รอบนี้ผมหาตัวมันไม่เจอเลย แล้วมันกดดันมากนะครับเพราะเรามาลึกมากอะ่ะ ตั้งสมาธิครับ มันมาก็แค่กดเมาส์ยิงมันไปเรื่อยๆนัดอย่ากลัวมัน เจอขาคนแล้วครับ ทำไมไม้ถึงลั่นตลอดเลยฮะ เป็นไรมากวะเนี่ย หนองน้ำเน่าครับ หนองน้ำเน่ากับเราสองคน มาอยู่ในนี้ปะเนี่ย ออกมาสู้กันดิแมนแมน ผมยังไม่เห็นอะไรแปลกปลอมเลยนะครับ แต่ผมก็อึดอัดกดดันมากๆกับสภาพแบบนี้อ่ะคือเกมแม่งแบบ มืดจริงๆอ่ะออกมาแล้ว กลับบ้านกันเถอะ วิ่งต่อไปลูก ชิปหายขึ้นไม่ได้ โอเค อีกนิดเดียวครับ ทำไมมึงตัวเขียวอ่ะ โอ้ยแล้วตีแรงด้วย โอ้ยเจ็บคอเลยเฮีย แม่งไปไหนแล้ววะ มึงไม่เหยียบกับดักกูเลยเหรอเนี่ย กลับบ้านครับยังมุ่งหน้ากลับบ้านครับอย่าหลุดโฟกัสครับ มาทีดิกูจะยิงให้หน้าหงายเลยสัตว์ บ้าน นั่นครับบ้านเรา อย่าตามมานะมึงตัวมันเขียวอะ แล้วมีเลือดด้วยอะ ดูช้ำเลือดช้ำหนองแปลกๆครับ อุ้ยเชี่ย กูเกลียดมึงอะนะ นี่บ้านกูนะเว้ย แม่งมาถึงบ้านกูแล้วเฮียปิดประตูบ้านก่อนไหมอะ ขึ้นหลังคาเว้ยมา มึงว่ามาเลย มึงว่ามาเลย ไม่รู้มันอยู่ไหนนะครับ ผมทำ damage มันได้น้อยมากในคลิปนี้ฮะแถมโดนมันตีอีก2ที เฮ้ย เฮ้ย นั่นไง นั่นครับมันติดอยู่ในกรงป่ะครับ มันวิ่งโคตรเร็วอะ ต้องดับไฟครับเคล็ดลับคือการดับไฟครับ เห็นมันวิ่งไปแถวเนี้ย มันจะมากินหมูเราอะดับไฟแล้วใจเย็นๆครับ อย่างน้อยก็ได้เอาคืนมัน2ดอกเว้ยผมจะลองกลับเข้ารถแล้วดูกล้องบ้างนะครับว่ามันไปไหนแล้ว แล้วมันเดินไม่มีเสียงเท้านะคลิปเนี้ย ไม่น่าหาแม่งไม่เจอ บ้านครับ บ้านครับ เบอร์4นั่นใช่มันป่ะ อ๋อนั่นกวาง แปลว่าบ้านเราก็ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่แล้วนะครับเนี่ยต้องใช้คำว่าไม่ปลอดภัยเลยดีกว่าแล้วมันก็ไม่ได้กลับมาที่ทางเดินด้วยนะครับไม่รู้มันไปไหน ถ้ามันกำลังหาอาหารเหรอ เราลองเอาอาหารโปรยไหมล่ะ โปรยไปมั่วๆนะครับ ขึ้นหลังคาครับ ไม่รู้ว่าเสียงตัวอะไรกำลังมาอาจจะเป็นหมูเราแหละครับ หมูอ่ะ แล้วมันก็หายไปเลยครับหายตัวไปจากสารระบบโอเคครับผ่านคืนที่2ไปแล้วคืนที่2นี้ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ ไม่มีหัวหมูมาปักหน้าบ้านเราด้วยอ่ะ2อันเนี่ย ต้องมีลางอะไรไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆครับ3อันเลยนี่หว่า สงสัยมีคนจะมีเรื่องกับเราอะครับ เอาล่ะขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเหตุการณ์มันชักบานปลายครับตัวมันเปลี่ยนเป็นสีเขียว ช้ำเลือดช้ำหนองไม่ได้ยินเสียงเท้าแล้วด้วยแล้วก็หาตัวยากขึ้นมากเลยนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนการล่ายังไม่จบ ผมอยากจะตายแล้วผมพูดจริง <laughs> ผมปวดตับกับเกมนี้มากเวลาเราเข้าไปที่มืดๆคนเดียวแล้วมีแต่เสียงอะไรไม่รู้อะครับโคตรปวดหัวเอาล่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เปิด2ประตูเลยครับ ลุ้นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงวาร์ปได้นี่